สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ค่ะ น้องตั้นก็เอาวิวสวยๆ นะคะ น้ำหมอกนะคะเนาะ น้ำหมอกลงตอนเช้าๆ นะคะ เดี๋ยวน้องตั้นกลับกล้องหลัง โอ้ย กล้องหลังให้ได้รับชมกันเนาะค่ะ นะ หมอก หมอกนี่ค่ะ หมอกยามเช้านะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ FC เห็นไหมคะ เห็นหมอกยามเช้าไหมคะ เดี๋ยวน้องตั้นจะกลับกล้องหลังให้ได้รับชม งามมากเลย นี่ค่ะ หมอกเช้าๆ ยามตอนเช้านะคะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็นอนเฝ้าเครื่องนะคะ เครื่องดูดน้ำทั้งคืนนะคะ นี่ก็เอาบรรยากาศน้ำหมอกนะคะ หมอกยามเช้ามาให้ได้รับชมกัน งามมากเลย นี่ค่ะ นี่ก็ย่างเลาะไฮ่เลาะนา นี่ค่ะ น้ำหมอก หมอกยามตอนเช้าเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ตี 5 ครึ่ง ตี 5 ครึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็หมอกก็เริ่มจางลงแล้วนะคะ เริ่มจางแล้ว เมื่อคืนนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ มาหนาวช่วงตอนตี 3 ตี 4 เนาะค่ะ ข้าวก็กำลังแตกหน่อเลยเนาะค่ะ นี่กำลังแตกหน่อขาวๆ เลย สูบน้ำเข้าแล้วก็สูบน้ำออกนะคะ ถ้าไม่เอาน้ำออก ไม่คัดน้ำออกก็หน่อข้าวก็สิเน่าเนาะค่ะเนาะ จะเน่า บรรยากาศช่วงตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ลุยงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ลุยงานเหมือนเดิม เร่งมือ เร่งมือเร่งงานให้เสร็จก่อนปีใหม่นะคะเนาะ ให้เสร็จก่อนปีใหม่ ช่างเทิดเพิ่นย่างเลาะนา เลาะเบิ่งว่าข้าวออกไหมเนาะค่ะ งามมากจริงๆ งามมาก ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เอาวิวสวยๆยามเช้ามาฝากเนาะค่ะก็เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ มาชมคลิปเป็นกำลังใจให้น้องตั้นช่างเทอด แล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้น้องตั้นช่างเทอดเนาะค่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม